Congratulation เลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 29 กันยาถึง 5 ตุลาต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ชีวิตปลดล็อกนะเอ้ยนะ Congratulation เลยปลดล็อกในหลายๆเรื่องเพราะว่าดูเหมือนกับว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆในชีวิตได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการเงินก่อนเลยต้องบอกเลยโดดเด่นมากๆนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า ปลดหนี้ได้หมดหนี้มีโอกาสว่าชีวิตจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบมหาศาลนะมีโอกาสที่จะได้ออกจากความจนมีโอกาสที่จะมีความร่ำรวยมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จความสมหวังในดวงชะตาชีวิตนะคะหากเป็นในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะมีคู่ที่เกื้อหนุนกันนะมีโอกาสที่จะได้พบรักสายเปย์พบรักคนรวยนะที่จะนำพาชีวิตของคุณให้ร่ำรวยนะคะเหมือนกับว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ หากเป็นในเรื่องของ การงานมีโอกาสที่จะได้งานที่เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์เลื่อนขั้นตำแหน่งหรือว่าได้งานที่เงินเดือนเยอะขึ้นนะหรือถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจจะดีขึ้นชีวิตจะประสบความสำเร็จรอบด้านตามที่เป้าหมายเราตั้งไว้เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามีข่าวดีแน่นอนสัปดาห์นี้มีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีแน่นอนเพราะว่าชีวิตของคุณจะเหมือนได้ปลดล็อกในหลายๆเรื่องนะคะหากติดขัดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ได้แก้ไขอย่างแน่นอนหากมีปัญหาในเรื่องของการงานการงานจะถูกแก้ไขไปในทิศทางที่ดีนะหากมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจจะถูกแก้ไขนะทำให้ธุรกิจของเราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นหากมีปัญหาในเรื่องของการเงินมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆทางการเงินทำให้คุณปลดล็อกปลดหนี้ได้นะหมดหนี้มีสินมีทรัพย์มีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมาหากมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้ปลดล็อกนะโสดอยู่ก็จะได้ปลดล็อกอาจจะมีโอกาสได้เจอคนถูกอกถูกใจเป็นคนร่ำคนรวยนะ เป็นเศรษฐีนะเป็นคนที่เป็นคนใจดีอ่ะนะเป็นคนนิสัยรวยอ่ะ <laughs> นะมีโอกาสจะได้เจอความรักสายเปย์นะหรือถ้าเกิดว่านะความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่มีโอกาสเหลือเกินว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นได้ออกจากความคลุมเครือเข้าใจปะมีโอกาสที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดว่านะงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ก็อาจจะมีโอกาสได้ปรับจูนทำความเข้าใจกันความคิดถึงจะนำพาทำให้ความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือถ้าเกิดว่า มี ความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วอาจจะมีโอกาสคืบหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีการสู่คงสู่ขอมั่นหมายนะ ได้สินจงสินจอดอะไรต่างๆนะมีโอกาสที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คือต้องบอกเลยว่าดวงชะตาชีวิตมันเหมือนกับว่าได้ปลดล็อกอะไรที่มันติดขัดอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเป็นความคลุมเครืออะไรที่มันเป็นความไม่ชัดเจนอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคในชีวิตมันจะได้รับการปลดล็อกในสัปดาห์นี้ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมีความสำเร็จมีความสดใสเป็นไปตามเป้าหมายที่คุณปรารถนานะหรือมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตมันจะมีความ สดใสซาบซ่ามีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้าในสัปดาห์นี้นั่นเอง นะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ